สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคนเนาะก็สบายดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อหลังจากที่เฮาก็ได้มาแต่หาเห็ดปวกอะไรพี่น้อง ก็สิพากันมาอัน เอาตีนมันเอาตีนมันออกเพราะว่าเอาขี้ดินออกเนาะพี่น้อง
บางทีจะ
<laughs> ก็สิแกงล่ะ
เออ
จักหน่อยเราก็มาเราไปมาไปจอบในหันซื่อ
ไปเจอ แล้วเราเหมือนกันนะ บ่ออกแล้ว
ๆเราไปจอบเบิ่งตัวน่ะจักตัวได้ละ
แล้วก็ไปจอบแล้วเราเห็นแล้วก็บ่เอาแล้วเราก็ลบมาอีก
<laughs> ดอกใหญ่นี่ได้พี่น้องเอ้ยเนี่ย เดี๋ยวก็สิพากันอัน เอาเอาขี้ดินมันออกจากตีนมันเนาะแล้วก็สิล้างแกง
ขูดตีนเฮ็ด
ดอกใหญ่เลยเนาะ บ่ซอเนี่ยบ่ไปโรงเรียนบ่เนี่ย
หมด
เออยันจะเมื่อน้ำบ้าอายอาย มึงไปประกาศเมื่อบานป่ามึง <laughs> เพิ่นยันอายเพิ่นเมื่อบานป่า โอ้ยหนูเห็นเอาออกร้านก็เบิดละบ้านน่ะ อือ
จังเลย
กินยังมันมันออกเบิดละ
ตัวติดติดขี้ดินซื่อ
พี่เจ้าปิ้งแจ่วใส่แมงดาเนาะ ดอกใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
เอาเอาน่ะ เอาน้ำถอกที่นี่แหละเอาเกลือลงมันจังบ่ยากบุก ขี้ดินมันสิเปื่อยดิ มาถอกใส่ดูพี่นาง
กินมันสิเปื่อย
เอามันเปื่อยได้มันถืออันนี้ขี้ดินนะ
ให้กินมันเปื่อยก่อน
ว่าง่ายพังยากนะปูว่าวนี่เนาะ
ถอกขี้ดินมันสิเปื่อยปวกข้าวแท้ อ่าเฮ็ดสิแล้วมันยากเลยแบบดินมันแข็งมันดินอ่อน
เออ
มันต้องขูดออกไปสิ
อืมขุดออกโลด
ธรรมดา
บ่เปิดปานใดแล้ววะ
โอ้ยฮะพอแต่ติดขี้ดินออกซื่อ
อืม เนี่ย เนี่ยบ่ไปโรงเรียนเนาะมื้อนี้
บ่ได้เอาสไลด์ใส่
อีหยัง
ใส่แล้วเกลือค่ะ
ใส่เกลือ
สไลด์นะอันนี้
ใส่เกลือเลย
อืม
เกลือนะอันนี้ค่ะ
นี่เฮายุบอันหาจับอ๋อ
นี่มัน <laughs> ก็ที่ว่าเอาสไลด์มาใส่ ปั้นอัน เพิ่นล้าง
ร่างพุงหมูบ่
มือ ล้างสไลด์กินผู้เดียวแซ่บแล้วอ่ะ บ่มีใครกินน้ำเพิ่น
มันขืนกินสไลด์ติ เอาสไลด์ล่างพุงหมู
เอาเฮาให้กระเต็กเลยแกงหน่อไม้ใส่เหล้าก็เดียวว่าน้ำจะดอกทอกลงกลุ่มๆบ่มียะนางบัดนี้ บ่ได้แกงหน่อไม้แกงชะน้ำแล้วล่ะ
ไปแม่โทรศัพท์ไผดัง
ครับพี่นางเรา
มันคั่วอีหน่อยแล้วมันขูดแล้วมันบ่ออกเนาะหน่อย
มันบ่ออกมันอันดินมันแข็ง
ดินมันดินโคลนเนาะ
ดินดาว
แม่สนุยบ่ได้มานำพี่น้องเอ้ยเราไปอันไปจอบหรือไปยามบ่
ไปเบิ่ง
ไปเบิ่งเฮ็ดเราพากันไปจอบบ่
บ่กัด
เด้มาเลย เฮ็ดปวกลงที่มันเฮ็ดปวกจิกมันบ่ได้ออกมันมาก็มาออก
มันไปใช่
บุญบ้านข่อยได้พี่น้องเอ้ยแต่บ่ได้มีการลงงัวลงตรงนั้นเนาะ
มันไปใช่
มันมากินนะ
ไปยินอะไรใส่
จังแล้ว
อยู่ใต้บ่
เอาเข้าบ้าน
บุญยังเกาะลืมเลย
มันออกพรรษา
บุญออกพรรษาบ่ บุญกำนำพรรษา
โอ้ยปวดหัวเด้
เป็นเฮ็ดปวกมันก็นี่ชาวปวดบ่ มาขูดอันเฮ็ดปวกนั่น นักเรียนบ่ไปโรงเรียนเด้อมื้อนี้
มึงบ่ได้ไปโรงเรียนบ่ โยก
อยากอาย
เข้าโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งทิศหนึ่งเข้าหนึ่งพอ
<laughs> ปึ๊บเบิดมือละหัวบ่
ลงบันไดเบิดปึ้มหัวหนึ่ง นึกอันหนึ่ง
บ่ลือต้มมาวัน
เก่งเลย
ผู้ใส่
เดี๋ยวพักมังหะอีหันตัวนี้
ใส่น้ำมะขามอันปลาผักติ้วบ่ผักติ้วมีได้ยาม
พักมังหะก็มี
บ่
ไม่ใช่ปกติจานสิมีมีต้มเนาะ
ป้าก็เห็นอันปลานิลนางหลายผู้เจ้าเราบ่อยู่เนาะ
ได้ชื่อว่าบ่มีผักติ้ว
ผู้ดีปิ้งนะ
โอ้เป็นแผ่นเป็นแผ่นอยู่เนาะ
เนาะนุ้ย มันขึ้นมากินอันเหยื่อป้อ คำคำแม่นใส่หมองกับปดมันบ่ทันนะมันหลาย เอานี่ ไปได้ไม่ไปโรงเรียนนะ
บ่ปวดหัวได้ไปหาดอก
เบิ่งคือเห็ดปวกใหญ่นะ
ปื้มเหียเลย
ป้ออีเนี่ยเก่งภาษาอังกฤษพวกเนี่ยนะ
เขาว่าไอ้ปวกใหญ่เพราะว่าหันมันก็เคยออกไอ้ปวกใหญ่
อืมก็เอาปวกใหญ่นะ
ไอ้ปวกขาวเขาดิเห็นออก
ปวกปี
เขามาเฮ็ดปวกจิกบัดคือใหญ่แท้เนาะหรือมันอ้วกขี้ดิน
ปวกปีมันลงทีบออก
ดื้อว่าเขียนผิดเลย
มันไม่ได้ออกเลยออกห่ะ ของยามหมู
เนี่ยไปขึ้นมาข้าวแตงมากินก็เนี่ย
บอกสึกว่าได้
ไปไอโบ ไอโบตื่นแล้วบ่ บ่ไปปลุกมัน
ไปเลย
ไปเลย
ยังครับไป อะไรเนี่ย
ผักโบ้ พี่บา
เดี๋ยว
มาเนี่ย
มา
คนดีนี่ก็ช่าง ใส่มีดก็ต้องเรียกว่ามีด
หยุด
นี่
มีกูมีคอหลังจากที่ขูดตีนเฮ็ดแล้วแล้วเนาะพี่น้องก็สิมาล้างสองน้ำเนาะแล้วก็สิพากันลงมือแกง
ปิดน้ำเลย
อ้าวมันคือบานเบิดละบาดนี้ <laughs> บ่ได้เมื่อกี้นี่คือจูมบัดนี้คือบานแล้วถึงหน้าบัดบานเบิด เดี๋ยวสิพากันอัน
ด่างแต่ตีนมันก็พอ
อื้อ
หกแต่ตีน
ผู้เจ็บหัวก็เจ็บอยู่แต่ว่าติดโควิด
สีแบบกล้องไอโฟนโตแจ่มใสอะเด้เนาะ
โควิด บาดสบิวกะทางเข้ากะ
คัน
โควิดได้พี่น้องเอ้ย
โควิดอ้อมข้างผู้นั่งข้างๆนี่ก็บ่จัก
<laughs> เจ็บหัวอยู่บ่ ยันบ่เหลือแล้ว
เราเมื่อก่อนหน้านั้น
อืม
แฮงแพ้
ว่าขอกินเนี่ยบ่ออก
พาอีเนี่ยนะ
ไม่นี่มั้ย
อ้าขอยเอาไหมือน่ะจนครึ่งวีมันก็กินจนเบิดป้อ
เรากินเก๋เอาเดี๋ยวเรา
เงาะ แม่เอาไหอันหนึ่ง บ่เอาอีกได้เบิด
เอาผลเงาได้เมื่อคืนพากันว่า
ไผดังไผดังแล้ว
น้องไผ่เลยเพาะ
เออมันออกรถเนาะนี่ ตอนนี้เฮาก็ลงมือแกงแล้วเนาะพี่น้องกระทะมันสุกพอแหละจังสิพาพี่พาน้องตักกินเนาะพอดีเครื่องหม้อใหญ่พี่น้องเอ้ย หลายเติบเนาะ เพิ่นว่าเฮ็ดปวกจิกแต่ว่ามันดอกใหญ่พี่น้องเดี๋ยวบัดมันสุกพอแหละเดี๋ยวสบิวก็สิพาพี่พาน้องกินเนาะ กะสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวสบิวก็สิ ตักออกไปกินเนาะ
เจอเออเขียนผิด
น้ำก็พอดีเลย จกมาให้บักโบ้บ้านนี่นะ
เออจงไว้
บังหมัด เน่ อย่างไร
ก็สิออกไปกินแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็สิพากันกินแล้วเนาะพี่น้องได้อาหารดีมื้อนี้ มีแกงเห็ดปวกแล้วก็ปลาทูเนาะ
มาเด้อมาเด้อใช้พ่อมึงเด้อมาเด้อ
สนุยเป็นเห็ดต้มปลาทูพี่น้อง
มาแต่กันเนาะ
นางก็มาตะกวย
เดี๋ยวสบิวก็สิพากันกินข้าวเนาะขอขอโตกินข้าวกันพี่น้อง เอาเร็ว
ไม่ใช่เคียงประกาศออกมาเด้อ
ไม่หากับ ไม่ช่วย
สลัดเนาะถือน้ำนะ
อย่าเทศ
เดี๋ยวยังเด็กโก
พูดไปดูเรากินข้าวทำกิน